ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับสำหรับตรงประเด็นวันนี้นะครับก็มีหลายหัวข้อเหมือนกันนะครับ มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการประชุมของ European Central Bank ด้วยนะครับก็น่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งสุดท้ายจบไปแล้วนะครับ ส่วนเฟดจะมีการประชุมสัปดาห์นี้นะครับ น่าจะหยุดการปรับขึ้นแต่ว่าต้องลุ้นกันอีกทีในไตรมาส 4 ว่าจะปรับขึ้นอีกสักครั้งหรือเปล่าหรือว่าหยุดยาวเลยนะครับ อยากจะมาคุยเรื่องของบอนด์ยิลด์นิดนึงนะครับมันขึ้นมาในสหรัฐนะครับขึ้นมาแรงพอสมควร ต้องกังวลไหมหรือว่าเป็นโอกาสการลงทุนนะครับ ตัวเลขในจีนก็ออกมาเยอะนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับที่ประกาศสัปดาห์ที่แล้วมาคุยกันนะครับส่วน actionable idea นะครับวันนี้เราอยากจะนำเสนอ นะครับในส่วนของหุ้นต่างประเทศนะครับก็คือการ trading idea นะครับของหุ้นแบงก์ยุโรปนะครับ ซึ่ง จะเป็นรายการที่ 1 ทางด้านขวามือนะครับก็คือเป็น Satellite Portfolio หรือว่าเป็นลักษณะ Tactical นะครับหรือ Trading Idea นั่นเองนะครับซึ่ง ตัวที่เราแนะนำนะครับจะเป็นกองทุน FIF นะครับของ MFC นะครับที่ชื่อว่า MEU Bank นะครับกองนี้ก็จะไปลงใน เป็น Passive Fund นะครับเป็น ETF ที่อิงกับ ดัชนี Stoxx Europe 600 Banks นะครับถ้าเป็นตัว ไส้ในเป็นกองแม่เนี่ยจะเป็น ETF ที่ชื่อว่า EXV1 นะครับก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็น trading idea นะครับก็ ต้องบอกว่าสำหรับคนที่อาจจะสามารถรับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยนะครับเราก็จะมีระดับของการเข้าไปนะครับถ้าดูอ้างอิงที่ตัว EXV1 เลยนะครับอันนี้เป็นตัวที่อ้างอิงเวลาเข้าซื้อนะครับแต่ว่าตัวที่เข้าไปซื้อเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นกอง FIF นะครับอย่างที่เรียนที่ชื่อว่า MEU Bank นะครับระดับของ EXV1 เนี่ยก็ให้เข้าในกรอบ 15-16.4 นะครับยูโรนะครับวันนี้มันอยู่ประมาณสัก15.7 นะครับแล้วก็ถ้ามันลงมาผิดคาดนะครับแล้วเกิด loss ขึ้นมานะครับก็ระดับการ cut loss ที่ 8% แล้วก็เราหวังกำไรจากเทรดนี้นะครับที่ 14% upside นะครับ ก็อันนี้เอาไว้เป็นอันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมมาขมวดให้ฟังแต่ว่าก่อนหน้านั้นเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ถ้าดูตลาดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ เคลื่อนไหวค่อนข้าง sideway นะครับหุ้นทั่วโลกบวกไป 0.5% นะครับก็ตลาดบอนด์ก็ยังรับแรงกดดันอยู่นะครับยิว10 ปีสหรัฐขึ้นมาอีก 7 basis point นะครับมาเกิน 4.3% อีกรอบหนึ่งนะครับก็ทำให้พวก high quality bond นะครับขาดทุนไปประมาณสัก 0.2% นะครับ สินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆนะครับค่อนข้างจะเป็นบวกโดยส่วนใหญ่ยกเว้น REIT ของบ้านเรานะครับที่ติดลบประมาณเปอร์เซ็นต์ครึ่งนะก็ bond yield บ้านเราเริ่มขยับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับจากข่าวเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับที่ต้องมีการกู้ยืมอีกพอสมควรนะฮะ ตัวเลขออกมาเยอะนะครับสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวผมไปเร็วๆแล้วก็อยากจะเน้นเรื่องของนัยสำคัญต่อการลงทุนนะครับ European Central Bank เนี่ยก็ประชุมสัปดาห์ที่แล้วนะครับปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้น 0.25% มาอยู่ที่ 4.0 นะครับ เราและตลาดเชื่อว่าจะเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายของไซเคิลนี้แล้วนะครับจริงๆทาง ECB เนี่ยไม่ได้ออกมาระบุอย่างนั้นนะครับแต่ว่า มันก็มีหินออกมาค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับทาง ECB เนี่ยพูดว่าระดับดอกเบี้ยปัจจุบันที่ 4% เนี่ยนะครับ ถ้าคงไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ เรียกว่าทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันชะลอตัวลงได้นะครับแล้วก็เงินเฟ้อลงได้ แล้วก็ทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันไปสู่ target ของ ECB ที่ 2% ได้นะครับ ก็ในส่วนของยุโรปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น Central Bank ที่ขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าสหรัฐนะครับแต่อาจจะจบเร็วกว่า นะครับเพราะว่าการปรับสมดุลนะครับให้เงินเฟ้อลงมาเนี่ยดูเหมือนจะทำได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าวันนี้เศรษฐกิจของยุโรปเองเนี่ยมันเติบโตต่ำกว่าศักยภาพอยู่นะครับเติบโตต้องบอกว่าบวกแค่เล็กน้อยนะครับ อยู่เหนือ 0% ขึ้นมาไม่เยอะนะครับอาจจะมองว่าก็ดูอ่อนแอนะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็เป็นข้อดีนะครับตราบใดที่ยัง rebalance ไม่ได้เนี่ยเราต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้ ตลาดหุ้นมัน perform ยากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันจะไม่กลับเข้าไปสู่ขาขึ้นรอบใหม่นะครับ ในส่วนของยุโรปเองเนี่ยเราเชื่อว่ากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนนะครับกำลังเติบโตต่ำมากนะครับแล้วก็ในช่วงปลายปีนี้จนถึงครึ่งแรกของปีหน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวนะครับของเศรษฐกิจได้นะครับ ส่วนสหรัฐนะครับก็เงินเฟ้อออกมานะครับ เดือนสิงหาคมนะครับตัวที่อยากจะให้มองก็คือเป็น core inflation นะครับที่เฟดเขาดูนะฮะแล้วก็ดูเป็น month on month นะครับสูงกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ 0.3% เทียบกับคาดการณ์ที่ 0.2% month on month นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าหลักๆเป็นเรื่องของ transport ซะเยอะนะครับโดยเฉพาะตั๋วเครื่องบินนะครับที่มันค่อนข้างเหวี่ยงหน่อย นะครับแต่ว่าถ้าดู year on year core inflation เนี่ยนะครับชะลอลงมาต่อเนื่องนะครับ 4.7 ลงมาเหลือ 4.3% นะครับแล้วก็ยังมีทิศทางที่ชัดเจนนะครับว่ามันชะลอลงมาได้เรื่อยๆนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ยังเป็นขาลงได้นะครับ ตัวเลข Retail Sales สหรัฐนะครับสิงหาคมแข็งแรงกว่าคาดนะครับ 0.6% month on month คาดการณ์คือ 0.2 นะครับแต่ว่าถ้าไปดูตัว headline เนี่ยหลักๆจะเป็นเรื่องของ Retail Sale ที่ปั๊มน้ำมันนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันมันเพิ่มขึ้นมาแรงครับ ถ้าเราตัดรายการพวกนี้ออกไปนะครับเราไปดู core control นะครับก็คือตัว retail sale ที่เอาไปคำนวณ GDP เนี่ยนะครับก็บวกอยู่นะครับแต่ว่าบวกแค่ 0.1% ชะลอตัวลงจากคราวก่อนที่ 0.7% นะครับก็ ต้องบอกว่า consumer สหรัฐก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับต่อภาวะดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับขึ้นมาอีกรอบนะครับแต่ว่าก็จะเห็นการชะลอตัว ของการจับจ่ายใช้สอยอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เฟดนะครับ Central Bank ของสหรัฐเนี่ยจะประชุมสัปดาห์นี้นะครับก็ ทั้งตลาดและเรานะครับเชื่อว่าจะไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อในคราวนี้นะครับต้องไปดูกันอีกทีในไตรมาส 4นะครับแต่สิ่งที่ตลาดและ สิ่งที่ตลาดจะจับตามองนะครับก็คือ รอบนี้จะมีการปรับ forecast นะครับของ member ของเฟดเองนะครับซึ่ง ชัดเจนนะครับเฟดเองเนี่ยเขา ไม่ได้เชื่อว่าจะเกิด recession นะครับเชื่อในแคมป์ของ soft landing นะครับแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจมันจะ support มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในแง่การปรับ forecast เนี่ยก็เชื่อว่าเขาจะเอาอัตราการเติบโตขึ้นนะครับแล้วก็ไปปรับเรื่องของอัตราการว่างงานลงนะครับก็คือเป็นทิศทางที่ดีขึ้นทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ไปปรับการคาดการณ์เงินเฟ้อลงด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ต้องจับตามองเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า dot plot นะครับก็คือการคาดการณ์ดอกเบี้ยนโยบายณสิ้นปีนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ forecast ปัจจุบันก็คือคิดว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้นอีก 1 ครั้งนะครับ 0.25% นะครับก็เราเองคิดว่าก้ำกึ่งนะครับปีนี้อาจจะหยุดขึ้นแล้วก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะขึ้นได้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเฟดเองเนี่ยน่าจะพยายามคล้ายๆว่า keep option open นะครับก็คือประเมินไว้ก่อนว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นแต่เดี๋ยวมาดูตัวเลขเศรษฐกิจอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจำเป็นหรือเปล่าที่จะปรับขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับเมืองจีนตัวเลขโดยส่วนใหญ่ของเดือนสิงหาคมนะครับ เริ่มส่งสัญญาณ จุดต่ำสุดแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น retail sales นะครับบวกขึ้นมา industrial production นะครับแล้วก็การลงทุนเรื่อง fixed asset นะครับใน infrastructure หรือว่า manufacturing นะครับดีขึ้นหมดยกเว้นตัว property นะครับการลงทุนเนี่ยยังแย่อยู่นะครับยังหดตัวอยู่ แบงก์ชาติจีนนะครับก็ผ่อนคลายเพิ่มเติมนะครับไปลด RRR นะครับหรือ Reserve Requirement Ratio นะครับการกันสำรองของแบงก์พาณิชย์ของจีนนะครับก็ยังเป็นชัดเจนนะครับทางการจีนเนี่ยยังมีการผ่อนคลายต่อเนื่องแล้วเราก็คิดว่าจะมีการผ่อนคลายเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นลักษณะของบาซูก้านะครับไม่ได้เป็นการกระตุ้นขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าเขาก็ต้องจัดการกับเรื่อง บับเบิลนะครับฟองสบู่ในอสังหา นะครับที่อยู่อาศัยรวมทั้งระดับหนี้ของบริษัทอสังหาที่สูงนะครับแต่ว่าเชื่อว่าจะค่อยๆผ่อนคลายนะครับเพื่อให้ มั่นใจได้ว่าการเติบโตเศรษฐกิจของจีนปีนี้นะครับจะบรรลุเป้าหมายที่ 5% ได้นะครับเพราะฉะนั้น ในระยะสั้นเนี่ยเรายังมองบวกต่อ หุ้นจีนนะครับซึ่งเรามี trading idea อยู่นะครับแต่ว่ายาวๆเนี่ยอาจจะไม่ได้บวกมากนะครับแต่ว่าเชื่อว่าการกระตุ้นตรงนี้จะช่วยหุ้นจีนได้ในระยะสั้นนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องของ bond yield นะครับอย่างที่เรียนไปก็วันนี้ 10 ปีสหรัฐเนี่ยขึ้นมาที่ 4.3% กว่าๆนะครับก็เป็นระดับสูงสุดในวงจรรอบนี้นะครับ น่ากลัวหรือเปล่านะครับต้อง exit หรือว่าขายตัวพวก high quality bond ในต่างประเทศหรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆเป็นจังหวะการลงทุนที่น่าสนใจ นะครับก็เรียนอย่างนี้ครับ ว่าเรายังแนะนำ overweight นะครับในพวกตราสารหนี้คุณภาพสูงในต่างประเทศนะครับ เหตุผลเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกที่แนะนำนะครับมี 3 เหตุผลหลัก แต่ยอมรับว่าเหตุผลแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ support แล้วนะครับถือว่า ไม่ค่อยตอบโจทย์ตอนนี้ก็คือเรื่องของการที่ใช้เป็นตัวป้องกันความเสี่ยง ถ้าจะเกิดการชะลอตัวแรงๆแล้วทำให้สินทรัพย์เสี่ยงมีปัญหานะครับแล้วก็ bond yield ปรับตัวลดลงจะได้กำไรตรงนี้มาออฟเซ็ตเนี่ยต้องบอกว่า วันนี้โอกาสที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวแรงๆเนี่ยน้อยลงเยอะนะครับมันมีความทนทานพอสมควรแต่อีก2เหตุผลนะครับเราคิดว่ายังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับอย่างแรกก็คือเรากำลังลงทุนที่ระดับของ income นะครับในตราสารหนี้คุณภาพสูงเนี่ยที่สูงมากนะครับสูงที่สุดในรอบ10ปีนะครับอันที่2เนี่ยเราเชื่อว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันใกล้ถึงจุดสูงสุดเต็มทีแล้วนะครับทั้งดอกเบี้ยนโยบายนะครับแล้วก็ bond yield ด้วย อาจจะปรับขึ้นไปได้อีกบ้างนะครับก็เป็นความเสี่ยงระยะสั้นแต่ว่าถ้าเรามองไปไกลๆเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆจุดสูงสุดนะครับของวงจรดอกเบี้ยจริงๆนะครับมัน การลงทุนประเภทนี้นะครับมีความน่าสนใจนะครับ ทีนี้อยากจะแยกนะครับเรื่องทิศทางของ bond yield 10 ปีสหรัฐเป็น2มุมนะครับมุมแรกก็คือหน้านี้นะครับเป็นเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อที่แฝงในราคาบอนด์นะครับศัพท์เทคนิคเราเรียกว่า break even inflation นะครับต้องบอกว่ามันเคยเป็นปัญหานะครับในปีที่แล้วที่มันพุ่งขึ้นไปแรงครับกราฟซ้ายมือด้านบนนะครับแต่วันนี้จะเห็นว่าถึงแม้ bond yield ปรับขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นเพราะความกลัวเงินเฟ้อ นะครับจริงๆมันมีทิศทาง break even มีทิศทางที่ชะลอลงมาได้ด้วยซ้ำไป นะครับก็ตัวเลขเศรษฐกิจ support มุมมองนี้หมดเลยนะครับซ้ายล่างก่อนนะครับอันนี้เป็น เงินเฟ้อ core inflation ของสหรัฐนะครับ มองแบบ moving average นะครับตั้งแต่1เดือน3เดือน6เดือน12เดือนเนี่ยทิศทางเหมือนกันหมดนะครับมีทิศทางที่ชะลอตัวลงมาขวาบนเนี่ยจะเป็นในมุม consumer นะครับว่าเขาคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น1ปีนะครับระยะยาว5ปีนะครับทิศทางเหมือนกันหมดนะครับว่าเขาผ่อนคลายมากขึ้นนะครับไม่ได้กลัวเงินเฟ้อเหมือนเดิมแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของตลาดแรงงานนะครับอันนี้เราคุยกันบ่อยครั้งนะครับมันมีการปรับสมดุลนะครับผ่อนคลายจากภาวะที่มันตึงตัวนะตอนนี้ค่อนข้างผ่อนคลายลงมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ job opening นะครับ quit rate นะครับ hiring rate นะครับไม่ได้ร้อนแรงมากเกินไปแล้วนะครับแล้วก็ผมโชว์กราฟให้ดูขวาล่างเนี่ยจะเป็นอัตราค่าแรงนะครับการเติบโตที่มันก็ชะลอตัวลงมาไม่ได้ร้อนแรงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเงินเฟ้อไม่ได้เป็นความกังวลหลักนะวันนี้แล้วนะครับแต่ทีนี้ที่ bond yield ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของ ความกลัวเรื่อง re-acceleration นะครับเศรษฐกิจสหรัฐในไตรมาส 3 ต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆนะครับถ้าดูเนี่ย เอาตัวเลขเศรษฐกิจที่เปิดเผยออกมาแล้วไปคำนวณเป็น GDP สำหรับไตรมาส 3 นะครับจะเป็นเส้นสีฟ้าทางด้านซ้ายนะฮะวันนี้มัน running ที่ประมาณสัก 3% นะครับซึ่งเป็นอัตราที่สูงกว่าศักยภาพของสหรัฐที่ประมาณ 1% ปลายๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับคนก็กลัวว่าเศรษฐกิจมันแข็งแรงมากๆเวลาเศรษฐกิจแข็งแรงมากๆเนี่ยในมุมของนักลงทุนในบอนด์ก็อาจจะกังวลนะครับเพราะดอกเบี้ยมันอาจจะสูงได้แล้วก็เวลาเศรษฐกิจแข็งแรงเนี่ยมันจะสะท้อนด้วยสิ่งที่เรียกว่า real rate นะครับหรือ real yield ก็คือเอา bond yield ไปลบด้วยเงินเฟ้อนะครับเป็นอัตราผลตอบแทนจากบอนด์นะครับ ใน real term นะครับที่เราจะได้จริงๆจากมัน ก็คือเส้นนะครับเส้นด้านบนเนี่ยนะครับจะเห็นว่า real yield นะครับ ของบอนด์10 ปีสหรัฐนะครับเอา yield ที่ 4.3% เนี่ยไปลบการคาดการณ์เงินเฟ้อเนี่ยวันนี้มันได้บวกประมาณ 2% นะครับต้องบอกว่าสูงมากๆนะครับสูงที่สุดในรอบ10กว่าปี แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าดู2ทศวรรษที่ผ่านมานะครับ real yield ตรงนี้มันจะไม่ค่อยเกิน 2% เท่าไหร่ นะครับถามว่า real yield มันสัมพันธ์กับอะไรนะครับมันจะสัมพันธ์กับศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจ นะครับซึ่งวันนี้เราก็รู้ว่าศักยภาพของสหรัฐเนี่ยมันโต ประมาณได้สัก 2% นะครับยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว real yield ที่ 2% ที่เราเห็นวันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆแล้วนะครับขนาดช่วงก่อน Hamburger Crisis นะครับ ช่วงนั้นเศรษฐกิจเนี่ยโตประมาณ 2-4% ใน real term นะครับตัว real yield เนี่ยก็อยู่ประมาณแค่สัก 2% เองนะครับโดยเฉลี่ยเพราะฉะนั้น 2% real yield ในวันนี้เทียบกับการเติบโตเศรษฐกิจที่ 2% นะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าลงทุนกับตราสารที่ความเสี่ยงทางด้านเครดิตต่ำมากนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เราค่อนข้าง positive นะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันยังอาจจะร้อนแรง นะครับตัว yield เนี่ยมันอาจจะปรับขึ้นต่อได้อีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยนักลงทุนอาจจะเห็นความผันผวนของราคาตราสารหนี้ แต่ว่าถ้ามองกรอบระยะกลางถึงยาวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าลงทุนมากแล้วนะครับในส่วนของตราสารหนี้คุณภาพสูง นะครับถามว่าอะไรจะเป็นตัวที่ทำให้ bond yield เนี่ยมันผ่อนคลายลงมาได้นะครับเรามองเห็น4เรื่องนะครับในระยะสั้นก็คือพอเข้าสู่ไตรมาส 4เนี่ย เราจะเห็นว่า เรื่องของหนี้นะครับ student loan เนี่ยที่เคยพักการชำระในช่วงที่ผ่านมานะครับต้องกลับมาเริ่มจ่ายแล้วนะครับ Summer Payback นะครับ ช่วงฤดูร้อนหรือไตรมาส 3เนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐร้อนแรงจริงๆนะครับในไตรมาส 4เนี่ยเราน่าจะเห็นการแผ่วลงมา อันที่ 3 คือเรื่องของการนัดหยุดงานนะครับของแรงงานในกลุ่มออโต้นะครับซึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจได้เหมือนกันรวมทั้งการเจรจางบประมาณของสหรัฐนะครับอาจจะทำให้เกิดภาวะ government shutdown ได้นะครับก็จะเป็นตัวถ่วงเศรษฐกิจเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับก่อนจะไปที่หุ้นแบงก์ของยุโรปนะครับ Trading Idea ตรงนั้นขอเล่าภาพรวมหุ้นทั่วโลกนะครับว่า อย่างที่เคยเรียนไปนะครับวันนี้เรา underweight ก็จริงนะครับในระดับปานกลางแต่ว่า เรากำลังเล็งที่จะค่อยๆปรับน้ำหนักนะครับใน timing ที่เหมาะสมนะครับขึ้นมาเป็น neutral นะครับเหตุผลเนี่ยอย่างแรกนะครับอย่างที่เรียนไปความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยน้อยลงนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณจากตัวเลขเศรษฐกิจนะครับหรือตัวเลขในตลาดการเงินที่เป็นความไวสูงนะครับว่ามันเริ่มอาจจะ เห็นสัญญาณผ่านจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นหน้านี้นะครับจะเป็นภาพของการส่งออกของไต้หวันนะครับซึ่งจะเป็น leading indicator ได้ดีนะครับเรื่องของ semiconductor cycle นะครับแล้วก็ยอดขายของบริษัท TSMC นะครับไต้หวัน Semiconductor นะครับ ถ้าดูกราฟนะครับก็คือกราฟขวาบนก่อนนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับจะเป็น export ของไต้หวันนะครับ จริงๆ year on year เนี่ยยังติดลบอยู่ประมาณ 7% นะครับแต่ว่าจุดที่แย่ที่สุดเนี่ยคือเขาติดลบ 25% ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับวันนี้ต้องถือว่ามันใกล้มันส่งสัญญาณว่าอาจจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะครับแล้วก็กราฟซ้ายล่างนะครับอันนี้จะเป็นยอดขายเป็นรายเดือนนะครับของ TSMC นะครับก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวกลับมาในจุดที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่า ถ้าเรามอง month on month เนี่ยมันโต 6% กว่า นะครับ year on year ยังติดลบอยู่นะครับแต่ว่าโมเมนตัมนะครับหรือ month on month เนี่ยมันเริ่มดีขึ้นนะมันก็เป็นสัญญาณที่ดี กับอีกอันหนึ่งที่เราเป็นโมเดลที่เรา track นะครับก็คือเราไปดู asset price นะครับ สินทรัพย์ต่างๆที่ อาจจะเป็น indicator นะครับของการเติบโตของกำไรของหุ้นทั่วโลกนะครับก่อนหน้านี้มันจะอยู่ในโซนติดลบนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยมันเริ่ม เข้ามาอยู่ในโซนบวกนะครับแล้วมันก็ indicate ว่าในระยะ 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย กำไรของหุ้นทั่วโลกเนี่ยอาจจะเติบโตได้ประมาณสัก 4% นะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับซึ่งเราติดตามมองอย่างใกล้ชิดนะครับ สุดท้ายนะครับเป็น trading idea บนหุ้นแบงก์ยุโรปนะครับ ความน่าลงทุนอันแรกนะครับต้องบอกว่าหุ้นแบงก์ยุโรปเนี่ยสวนทาง กับหุ้น sector อื่นๆนะครับหรือประเทศอื่นๆอย่างหนึ่งนะครับ ตัวการประมาณการกำไรนะครับก็คือ earning revision ratio นะครับการปรับ หุ้นที่มีการปรับประมาณการขึ้นเทียบกับที่ปรับประมาณการลงเนี่ย ของยุโรปที่เป็นแบงก์นะครับตอนนี้อัตราส่วนอยู่ที่ 1.5 เท่า นะครับก็คือมีหุ้นที่มีการปรับประมาณการขึ้นเทียบกับปรับลงเนี่ยมากกว่าอยู่พอสมควร นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับถามว่าอะไรเป็นปัจจัยผลักดันนะครับต้องบอกว่า เป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับของ European Central Bank นะครับเป็นปัจจัยผลักดันที่สำคัญนะครับยุโรปเนี่ยดอกเบี้ยติดลบมายาวนานมากนะครับแล้วก็เริ่มมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นบวกแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาเป็นบวกถึง 4% ในแง่ดอกเบี้ยนโยบายนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่แบงก์ยุโรปเนี่ยสามารถปรับดอกเบี้ยนะครับของแบงก์ขึ้นได้นะครับทำให้ ตัว net interest margin เนี่ยมันปรับตัวดีขึ้นมากๆเลยนะครับก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่มีการปรับประมาณการกำไรของหุ้นยุโรปนะครับในขณะที่ถ้าดูกราฟซ้ายล่างเนี่ยราคาหุ้นยังไม่สะท้อนเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าตัว PE เนี่ยล่าสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 6 เท่านะครับถ้าดูค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 8.7 นะครับก็ยังต่ำนะครับกว่าค่าเฉลี่ยอยู่พอสมควร แล้วกราฟด้านบนนะครับก็คืออัตราผลตอบแทนที่จ่ายให้กับผู้ถือหุ้นแบงค์นะครับยุโรปเนี่ยต้องบอกว่าสูงนะครับประมาณสัก 8% นะครับนี่คือเป็นการผลรวมกันนะครับระหว่างตัว dividend แล้วก็ตัว share buyback นะครับถามว่าทำไมการปรับประมาณการนะครับหรือผลกำไรของหุ้นแบงก์ยุโรปเนี่ยมันถึงดีขนาดนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการที่เวลาดอกเบี้ยนะครับเคยอยู่ระดับต่ำๆนะครับแถวแถวศูนย์เนี่ยเวลาเราปรับดอกเบี้ยขึ้นนิดเดียวเนี่ยมันจะมีผลต่อกำไรค่อนข้างมากนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเราไปเช็คความอ่อนไหวนะครับสมมุติว่าตัว net interest margin นะครับส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันปรับขึ้นแค่ 0.1% นะครับตัวกำไรของแบงก์เนี่ยมันจะปรับขึ้นประมาณแถวๆ 10%เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับของแบงก์ยุโรปในวันนี้ซึ่งยังไม่สะท้อนในราคาหุ้นเท่าไหร่นะครับส่วนภาพของ macro เองก็ยอมรับนะครับว่าการเติบโตในยุโรปเนี่ยยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราเข้าไปลงทุนนะครับในตลาดหุ้นยุโรปนะครับในจุดที่มันต่ำสุดนะครับแล้วกำลังจะปรับตัวดีขึ้นนะครับไม่ต้องดีมากก็ได้นะครับแต่ว่ากำลังปรับตัวดีขึ้นเนี่ยโดยปกตินะครับมันจะให้ผลตอบแทนการลงทุนที่ดีนะครับกราฟด้านขวาล่างนะครับจะโชว์ตัวอย่างตรงนั้นนะครับก็คือถ้าใช้ indicator เศรษฐกิจนะครับเป็น manufacturing PMI นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันอ่อนแอนะครับอยู่ที่ 40 กว่าๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับในโซนที่เป็น contraction อยู่นะครับในระยะ 3-6 เดือนถัดไปนะครับผลตอบแทนจะดีนะครับประมาณ 13 จนถึงเกือบ 20% นะครับในแง่ของหุ้นนะครับมันก็เป็นที่มานะครับที่เราแนะนำ trading idea นะครับในหุ้นยุโรปแต่เรียนอีกทีนะครับก็ต้องระวังนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นพอร์ตเสริมนะครับเป็น trading port ก็อาจจะต้องเป็นนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยนะครับพร้อมที่จะ cut loss ถ้าเกิดราคามันลงมาตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดนะครับแล้วก็กรอบการลงทุนจะสั้นนะครับประมาณ 3-6 เดือนนะครับครับก็ทั้งหมดของวันนี้นะครับเจอกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile